สวัสดีค่ะ ใบเตยหอม ʀᴋᴏ ค่ะ มาจากช่องใบเตยหอมค่ะ เสียงเพลงค่ะ เพราะว่าชอบร้องเพลง แล้วก็คนก็ชอบมาขำแล้วก็สนุกกับสิ่งที่หนูทำอยู่ค่ะ
เอาขอสักหนึ่งบทเพลงได้ไหม
บ่อยากเว้าหลายยายห่าง สิไปก็ฟ้าวไปสา บ่ต้องเว้าหลาย หนูขำอ่ะ แฟนชวนเล่นค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการเล่นเกม Free Fire ค่ะ โซเนียค่ะ เพราะว่าตายแล้วฟื้นค่ะ หนูก็เป็นคนสวยที่ตายแล้วก็ฟื้นเหมือนกันค่ะ เป็น เอ เค อัพเวลเจ็ดค่ะ ที่มีท่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย ชิบะค่ะ เพราะว่าตั้งชื่อแฟนไว้เนี่ยนะ <laughs> เป็นหมา ค่ะ อยากมาใกล้ชิด creator ดัง ๆ หลาย ๆ คนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ทำได้แล้วก็คือเกินฝันมากแล้ว หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น หนูไม่ได้คาดหวังแล้ว เพราะว่าหนูคุ้มแล้วที่ได้มาค่ะ เด็ดเผ็ดมันค่ะ คนหน้าใส ใจเกินร้อย โสดอ้อยต่อยกระเทยหน่อย สุรินทร์เด้อค่ะ เจ็ดเก้าแปดแปด ค่ะ ใบเตยหอม ʀᴋᴏ ค่ะ